หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ปล่อยทุกความกังวลออกไป หายใจเข้า รับรู้ถึงอากาศที่สดชื่น หายใจออก ปล่อยทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ทุกลมหายใจเข้า คือการเติมพลังใหม่ ทุกลมหายใจออก คือการปล่อยวาง ทำต่อไปด้วยจังหวะที่คุณรู้สึกสบาย อนุญาตให้ร่างกายและจิตใจค่อยๆคลายลง ทุกลมหายใจของฉันเต็มไปด้วยความสงบ ฉันปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นด้วยความอ่อนโยน